นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า ได้ร่วมมือกับเครือข่ายเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัส hMPV ทางห้องปฏิบัติการ โดยการตรวจสารพันธุกรรมของไวรัส ด้วยวิธี Real-time อาร์ ที พี ซี อาร์ ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่และปอดบวม จากโรงพยาบาลเครือข่ายทั่วประเทศ พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส hMPV ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส hMPV ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูฝนจนถึงฤดูหนาว พบผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดในเดือนมกราคม จากนั้นพบการติดเชื้อลดลงอย่างชัดเจน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน มีผู้ป่วยติดเชื้อร้อยละ สองจุดเก้า จากจำนวนตัวอย่างเฝ้าระวังโรคระบบทางเดินหายใจ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า ตัวอย่าง ส่วนมากพบในเด็กเล็กช่วงอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่เป็นไปแบบประคับประคองตามอาการ ไม่มีอาการร้ายแรง สามารถหายเองได้ พร้อมแนะนำให้ประชาชนป้องกันตัวเอง เช่นเดียวกับโรคทางเดินหายใจอื่นๆ ด้วยการดูแลร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่สะอาด ปรุงสุก กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือให้สะอาด หากมีอาการไอเจ็บคอ ให้สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการไอหรือจาม และสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่น